ในหัวข้อที่อาจารย์อเนก <coughs> ให้ผมพูดเรื่องการต่างประเทศของไทยในทศวรรษหน้า ความจริงก็อยากจะฟังท่านอาจารย์ทั้งหลายพูดอภิปรายกันต่อนะครับ เพราะรู้สึกว่าน่าจะสนุกกว่าเรื่องที่ผมกำลังจะพูดอยู่ แต่ว่าตามที่ได้รับมอบหมายมานั้นเนี่ยผมก็อยากจะพูด สั้นๆ โดยสรุปว่าการต่างประเทศของไทยในทศวรรษหน้าก็คือ จะต้องการเป็นการต่างประเทศที่นำไปสู่สันติสุขนะฮะ นี่ก่อนที่จะ ไปถึงว่าการต่างประเทศของไทยเป็นอย่างไรเนี่ย ผมขอพูดนิดหนึ่งนะครับ เรื่องความท้าทายในเวทีต่างประเทศในทศวรรษหน้า เมื่อเรารู้ว่าความท้าทายมันเป็นยังไงแล้วก็ค่อยมาดูกันว่าการต่างประเทศไทยมันจะเป็นอย่างไร ซึ่งหลายอย่าง ทางท่านอาจารย์ประเวศก็ได้แตะไปบ้างแล้วนะครับ ผม <coughs> อยากจะดูสิ่งที่เวลานี้เรามักจะพูดกันเรื่อง global trend เนี่ยนะครับ คือแนวโน้มหรือทิศทางของโลกใหญ่ๆ หรือบางคนเรียกกันว่า mega trend ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่ง mega trend เหล่านี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตทั้งในเชิงเศรษฐกิจและสังคม ของหลาย ๆ ประเทศในโลก ซึ่งรวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับ อันแรกคือในเรื่องของ aging society นะครับ คือสังคมที่มีผู้สูงอายุมากขึ้น aging society นั้น ก็ตัวเลขก็มีอยู่แล้วนะครับว่าที่ไหนที่เกิดขึ้นมาก มันก็นำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงทางด้านวิถีชีวิต ทางด้านสังคม ทางด้านธุรกิจพอสมควร นะครับ กิจการประกันชีวิต อย่างนี้ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่ทำไมหลาย ๆ คนถึงให้ความสนใจมากขึ้น ประเทศไทยเองก็มีบางบริษัทสนใจจะไปลงทุนในบริษัทประกันชีวิตในต่างประเทศมากขึ้นนะครับ เพราะว่าในจีนในอินเดีย ในแอฟริกา ในเอเชียกลาง แล้วก็ถึงระดับหนึ่งในไทย เรื่อง aging society สังคมที่มีผู้สูงอายุมากขึ้นนั้น ก็เป็นสิ่งที่จะนำไปสู่การที่ความสำคัญของสถาบันประกันชีวิตจะมีมากขึ้น เงินทุนจำนวนหนึ่งจะไปกองกันอยู่ที่ Life Insurance กองทุนบำเหน็จบำนาญพวก Pension Fund ทั้งหลายจะมีความสำคัญขึ้น แล้วก็กองทุนบำเหน็จบำนาญในหลายประเทศถ้าตั้งตัวไม่ดี ซึ่งเวลานี้ก็มีสายอาจจะเจ๊งได้นะครับ เพราะว่า จะมี cost ต่างๆ ของสุขภาพ cost of health นะครับ ค่าใช้จ่ายต่อสุขภาพก็จะสูงขึ้นในหลาย ๆ สังคมโดยเฉพาะในเอเชียนะครับ เงินที่จะต้องจ่ายไปทั้งจาก pension fund health fund การประกันสุขภาพทั้งหลาย ทั้งจากภาครัฐและภาคเอกชนก็จะสูงขึ้น เรื่องเกี่ยวกับสวัสดิการที่เกี่ยวกับสุขภาพจะทวีความสำคัญขึ้น การใช้จ่ายของภาครัฐ ภาคเอกชนก็จะสูงขึ้น ธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่อง wellness นะครับ เรื่องการดูแลสุขภาพทั้งหลาย ซึ่งเวลานี้เทรนด์ก็เห็นชัดเจนในประเทศไทยนะครับ แล้วก็อีกไม่ใช่แค่ประเทศไทย เพราะนี่มันเป็น mega trend มันเป็น global trend มันเป็นเทรนด์ของโลก ก็ จะสูงขึ้นไปเรื่อยเพราะฉะนั้นในเรื่องของที่มันมีเรื่องมากกว่านี้แต่ไม่มีเวลาที่จะพูดถึงนะครับก็จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงทั้งในเชิงการวางแผนธุรกิจนะครับแล้วก็ในเรื่องของวิถีชีวิต เรื่องที่สองที่เป็นเมกะเทรนด์ในความเห็นของผมนี่คือการเติบโตของชนชั้นกลาง แล้วก็นำไปสู่ความไม่เท่าเทียมกันซึ่งเมื่อสักครู่ท่านอาจารย์ประเวศก็ได้พูดถึง เรื่องเหล่านี้มันก็นำไปสู่ความรุนแรงได้นะครับการเรียกร้องประชาธิปไตยระดับชาติซึ่งเกิดขึ้นในหลายๆประเทศทั้งในแอฟริกาทั้งในเอเชียกลางในตะวันออกกลาง ซึ่งก็ส่วนใหญ่เป็นการเรียกร้องประชาธิปไตย จากกลุ่มพลังต่างๆเป็นการปฏิวัติประชาชนก็มี นะฮะแต่ว่าลักษณะก็จะคล้ายๆที่อาจารย์ประเวศพูดก็คือว่าเป็นการปฏิวัติประชาชนแล้วไม่รู้จะจัดการยังไงกันต่อไปนะฮะทั้งในด้านการเมืองทางด้านความมั่นคงแล้วก็ในด้านการบริหารเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นก็จะมีรูปแบบของประชาธิปไตยคือเป็นประชาธิปไตยเชิงรูปแบบเนี่ย มากขึ้นในบริเวณต่างๆชนชั้นกลางที่เติบโตขึ้นมาเกิดขึ้นทั้งในไทยในจีนในอินเดีย ในหลายประเทศในแอฟริกานะครับในไนจีเรีย ในเอเชียกลางคาซัคสถานอุซเบกิสถานอาเซอร์ไบจานมองโกเลียนะครับ ในอินโดนีเซียเองแล้วก็ถึงระดับหนึ่งในเวียดนาม เมกะเทรนด์อันถัดไปคือเรื่องที่อยากจะเรียกว่า urbanization นะครับคือการเปิดเกิดเมืองใหญ่ซึ่งอันนี้ก็เกิดขึ้นเป็นดอกเห็ดนะครับในจีนในอินเดียก็เห็นได้ชัดในแอฟริกามีหลายประเทศเอเชียกลางผมพูดแล้วรวมถึงประเทศไทยซึ่งเกิดขึ้นมาในช่วง15 ปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งวิถีชีวิตมันก็เปลี่ยนไปนะครับเรามี 7-Eleven มีร้านสะดวกซื้อขึ้นมาโชห่วยหายไปคุณภาพชีวิต ส่วนหนึ่งก็เปลี่ยนไป ชาวนาอาจจะขายของ ชาวบ้านอาจจะขายของได้ดีขึ้นเพราะว่าร้านสะดวกซื้อเขาซื้อจำนวนมากแต่ขณะเดียวกันวิถีชีวิตที่เราจะซื้อของเชื่อได้นะครับแล้วก็มาซื้อของหน้าปากซอยแล้วก็ ในชนบทแล้วก็ยืนคุยกันมันก็เปลี่ยนไปมันก็เป็นลักษณะของการที่เข้าคิวแล้วก็เร่งๆไล่กันไปแล้วก็ใครเหยียบยืนคุยก็จะถูกด่าอะไรแบบนี้เป็นต้นแต่มันก็เกิดขึ้นมาเรื่อยๆ spending pattern มันเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นการเกิดเมืองใหม่เนี่ยมันทำให้วิถีชีวิตทั้งเชิงสังคมและเชิงธุรกิจเปลี่ยนไป มันเกิดเมืองใหม่ๆซึ่งต้องการ คือมี demand ต่อโครงสร้างพื้นฐานมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นรถถนนนะครับในเมืองใหญ่ ถนนเชื่อมเมืองใหญ่ถ้าไปดูจากจีนนะครับกวางโจวไปเซินเจิ้นนี่ก็เป็นทางยกระดับหมดตลอดเวลา2ชั่วโมงนะฮะ มีความต้องการรถไฟระหว่างเมืองพวก intercities ทั้งหลายเนี่ยนะครับถนนระหว่างเมืองรถลอยฟ้าในเมืองถนนเชื่อมเมืองไฟฟ้าประปาและ ICT ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็นำไปสู่ demand ต่อ Energy นะครับ demand ต่ออิฐหินปูนทราย demand ต่อแรงงานการก่อสร้างอะไรต่างๆเป็น เป็น chain ไปตลอดไป เพราะฉะนั้น urbanization นี่เป็น mega trend แล้วคงจะอยู่กับเราไปอีก 10 ปี ซึ่งก็จะมีimplication นะครับมีผลในเชิงต่างๆ อยู่มากพอสมควร แล้วมันนอกจากขยายเป็นการเกิดเมืองแล้วเนี่ยเมืองในประเทศมันก็จะเชื่อมกันเป็นเมืองระหว่างประเทศนะครับ ในอาเซียนก็จะเชื่อมกันในแผ่นดินสุวรรณภูมิ ที่คุณชายปิยธรเรียกว่าเป็นอยู่ในทวีปเนี่ยคือเป็น mainland Southeast Asia เนี่ยมันก็จะมีการเชื่อมโยงระหว่างเมืองที่อยู่คนละประเทศกันด้วยนะครับซึ่งอันนี้มันก็สะท้อนนิดหนึ่งที่ผมจะพูดถึงต่อไปว่าไอ้คำว่าชุมชนกับประเทศเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องดีลกับมันให้ดีนะครับว่าการต่างประเทศนั้นจะเน้นชุมชนมากกว่าเน้นประเทศได้หรือไม่ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมอยากจะเสนอต่อไป megatrend อันถัดไปคือเรื่องการขาดอาหารและพลังงานนะครับ ซึ่งอันนี้มันก็เป็นผลมาจากการเติบโตของชนชั้นกลางของ urbanization ของพัฒนาการอะไรต่างๆ ของกิเลสของมนุษย์นะครับ จริงๆที่หลาย ๆ อย่างที่ท่านอาจารย์นคินพูดถึงเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นการขาดการถ่วงดุลกันระหว่างภูมิปัญญาตะวันออกของเรานะครับกับระบบทุนนิยมตะวันตกจ๋า เราจะให้เป็นภูมิปัญญาตะวันออกซะอย่างเดียวเลยก็คงจะไปรั้งระบบทุนนิยมไม่ได้ แต่ขณะเดียวกันระบบทุนนิยมมันก็จะทำลาย Oriental Wisdom คือการที่เราอยู่กันฉันพี่น้องมีความพอเพียง มีความพอดี มีการเชิดชูคุณธรรม ของต่างๆเหล่านี้มันก็ถูกทำลายไป ถ้าเรามุ่งไปที่ profit maximization หรือการมุ่งหากำไร เป็นตัวชี้ความสำเร็จของชีวิตอย่างเดียว สิ่งแวดล้อมมันก็พังไปอาหารมันก็ไม่พอenergy มันก็ไม่พอ แน่นอนที่สุดนี่ก็เป็น megatrend ที่ความต้องการพลังงานจะสูงขึ้น ก็จะมี politics of energy มีการเมืองเรื่องพลังงาน ซึ่งมันก็เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ สงครามอิรัก อัฟกานิสถานก็คือ politics of oil นะฮะผมก็พูดมาตลอด ซึ่งเราไม่เคยมียุทธศาสตร์ในเรื่องของการเมืองเรื่องพลังงานของประเทศไทยนะครับ ในขณะที่จริงๆหนังสือของอาจารย์อเนกก็เขียนเอาไว้ดี แล้วก็มีข้อมูลเยอะแยะว่าเอเชียกลางกับเอเชียใต้เนี่ยเขาเชื่อมโยงท่อน้ำมันแก๊สธรรมชาติสร้างท่าเรือกันมีIslamic Corridor ก็ทำกันไปอย่างมหัศจรรย์ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา เราก็ทำพัฒนาของเราดีปตทก็เจริญรุ่งเรืองมีตังค์เยอะแยะ แต่ว่าในเชิงยุทธศาสตร์ ว่า energy security ของเราอะไรเนี่ยมีหมดครับอยู่ในแผนพัฒนา แต่รูปธรรมของมันเนี่ยเรายังไม่มี พอไอ้ช่องแคบอะไรที่อิหร่านเนี่ยกำลังจะถูกปิด แล้วมีคนไปถามปตทว่าทำยังไง เราบอกว่าเราก็จะไม่เลือกซื้อจากไอ้เรือที่มันลอยอยู่ตามทะเล ซึ่งผมก็เชื่อว่าคนอื่นก็คงจะทำแบบเดียวกันนะครับดังนั้นการเชื่อมโยงของพวกนี้เรื่องท่าเรืออันไหนท่าเรืออันดามันอันไหนที่เป็น deep sea port ก็ยังตอบกันอึกอักอักท่าเรือในอ่าวไทยถ้าแหลมฉบังมีอะไรไป ตรงไหนว่า alternative ปากบาราก็ยังพูดกันตกลงกันจะไม่ได้จนทุกวันนี้ ท่อแก๊สท่อน้ำมันจะเชื่อมโยงกับใครอาเซียนเชื่อมโยงกันได้ไหมเขาบอกว่า 10 ปีนี้เป็น 10 ปีของ Southeast Asia ในเรื่องแก๊สธรรมชาติ อาเซียน pipeline แก๊ส pipeline ก็ยังไม่ได้มีรูปธรรมอะไรนะครับงั้นอันนี้มันก็จะมีประเด็นขึ้นมาว่าความต้องการพลังงานมากขึ้น จะมี politics of oil แล้วก็จะมี politics of food เวลานี้ในเวทีใหญ่ไม่ว่าจะเป็น East Asia Summit ASEM APEC อาเซียน มีช่วงนี้ตลอดว่า politics energy security ความมั่นคงทางอาหาร และความมั่นคงพลังงาน food security energy security เป็นประเด็นตลอดนะครับ การหาประสิทธิภาพนะครับในการใช้พลังงานไม่ว่าจะเป็นเรื่อง household เรื่องการขนส่ง นะตึกรามบ้านช่องออฟฟิศทั้งหลายนะครับ contract farming ที่ท่านอาจารย์คิมเป็นห่วงนักหนาเนี่ยมันก็จะมีมากขึ้นไปอีกนะครับ การดึงที่ดินออกมาจากภาคของปัจเจกชน โดยเฉพาะยิ่งชุมชนและประชาชน นะครับมาเป็น large scale ของธุรกิจขนาดใหญ่ มันก็จะเกิดมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนจาก fossil fuel ไปสู่ alternative fuel นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ระบอบกฎหมาย legal regime ของ contract farming เมื่อกี้อาจารย์ใช้คำนี้ดีภาษาไทยผมจำไม่ได้แล้ว อะไรนะ พันธสัญญาทางเกษตรเนี่ยนะครับอะไรนะ เกษตรพันธสัญญาเนี่ยนะครับ มันก็จะมากขึ้น ในเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับ อันนี้ก็พูดกันมากแล้ว เรื่อง climate change นะฮะ แต่ว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเป็น mega trend ก็คือ การปรับตัวต่อ climate change ซึ่งผมอยากจะเรียกว่าเป็น climate adaptation ก็คือว่าเชื้อโรคที่มันจะเกิดมากขึ้นนะครับ มันก็จะต้องมียามากขึ้น มีการกินการอยู่ที่มันปรับเข้ากับสภาพ climate change ในเชิงธุรกิจก็จะมี insurance การประกัน against climate change นะครับ เกิดขึ้นมา การสร้างบ้านเรือน คนที่โดนน้ำท่วมก็จะสร้างบ้านสูงขึ้น ตึกก็จะต้องสร้างโดย earthquake proof มากขึ้น อันนี้ก็เป็น mega trend ที่จะเกิด ทั่วโลกนะครับ การผลิตอุตสาหกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมก็จะต้องมีมากขึ้น